อย่าทำไอ้แก้วอย่าทำ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วแก้วพอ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  พอแล้ว พอพอพอแล้วพอแล้วไปไปอาบน้ำไป
ไปครับเที่ยวไปอาบน้ำไปเล่นน้ำสระกันไป รู้ไหมเรื่องของวัดบาปแน่น่ะ เรื่องของวัดเรื่องของพระของสงฆ์บาปไหมน่ะ
ดูผลงานที่แก้วครับ เต็นท์ที่วัดเรียบร้อยครับ ปล่อยมันไปยังไม่ต้องไปเรียกกับมันนะ
ตอนนี้ก็หงุดหงิดแต่ถ้าตามเรามีแต่อันตรายนะ
อันตรายเสียมันหงุดหงิดอยู่เนี่ย มันจ้องคันขาวอีกแล้วมันม้างคันขาวนั่นแหละ
ฟันเลย
นั่นเรียบร้อย
โอ้มันจะช่างว่า
นั่น ได้ขายของเก่าแน่เอาดูมันมือมันทำ อาจารย์ดูมันทำดิน่ะ เอา นุกใหญ่เลย ไหนอาจารย์ประดับนอนอยู่ไหนล่ะลุกมาเด้อมันอารมณ์มันหงุดหงิดอะไรไม่รู้มัน อย่าทำกุฏิพระนะ ไปพอแล้วแก้วพอแล้วพอพอพี่แก้วพอ พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วไม่ทำไม่ทำ